จะมารีวิวขวดน้ำไม่ใช่
ตู้กดน้ำตู้กดน้ำ
ขวดน้ำ
นี่ณดาซื้อมา
นี่
นี่นะคะ ตู้กดน้ำแบบนี้นะ อันนี้แม่ก็ไปล้างมาแล้วนะคะ แล้วก็ที่น้ำตอนใส่น้ำนะ เราก็ต้องคว่ำอันนี้ลงก่อน แล้วก็เหมือนถังน้ำเหมือนตู้กดน้ำจริงเลย
หมุน
นี่เป็นถังน้ำ แล้วเราก็
ยกขึ้นมา
ปึ๊บ นี่มีแก้วมาสองใบ แต่อันนี้เป็นแก้วพลาสติกนะ เอ้ยเป็นแก้วกระดาษ ณดาต้องหันข้างนี้ลูกจอถึงจะเห็น ลองกดน้ำสิคะ ใส่ถ่าน AA 2ก้อน เดี๋ยวรอสักแป๊บนึง เมื่อกี้ลองแล้วมันต้องเอียงนิดนึง น้ำถึงจะไหล ไหลไหม ไม่ไหล เดี๋ยวแม่ทำให้ดู
ทำไงอ่ะ
แป๊บนึงนะ เมื่อกี้ลองแล้วมันต้องเอียงๆหน่อย ไม่ไหลอ่ะ ไหนบอกว่าใส่น้ำได้จริงไง
คงจะหลับคงจะ
แต่เมื่อกี้แม่ลองแล้วมัน เยอะ หรือว่าใส่แน่นไป
อะไร
อ๋อสงสัยจะปิดแน่นไป
อ๋อ
เดี๋ยวแม่ลองให้ดูก่อนนะ
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงหรอกไม่ไหลหรอก ไม่ไหลหรอกแม่
ไม่ไหล ไม่ไหลทำไงดี เมื่อกี้ลองตอนล้างอะมันเหมือนจะไหล
หลอกลวง โอ้ยหลอกลวงหลอกลวงหลอกลวง
ไม่ไหลอ่ะ ไม่ไหลอ่ะลูก
หลอกลวง มันเป็นคนที่เอาเราเลย อย่างนี้
ไม่เอาไม่เอาลูก เดี๋ยวแม่ลองก่อน เขาบอกว่าใส่น้ำได้จริง
น่าจะหลอกลวง
เขา เดี๋ยวลองปิดแบบหลวมๆนะ
เตรียมตัวไว้ก่อน
เดี๋ยวแม่ขอลองก่อนนะ
ไม่จริง
ไหลแต่ว่าไหลเป็นหยดหยด กล้องเห็นไหมเนี่ย กล้องเห็นไหมนะ
อยากจับบ้างทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
เดี๋ยวลองใหม่ นาดากดสิลูก ไหลไหมคะ
ไหลแต่มันเป็นหยดอ่ะ ไม่ไหลเลย อีกนิดนึงเอียงนิดนึง
อ๋อ ต้องเอียงเยอะๆน้ำถึงจะไหลเนี่ย
ที่ขาดื่มหน่อย แต่มันน้อยเกินไป
เดี๋ยวแม่พอดก่อนนะ ไหลยังคะ
ไหลแล้วไหลแล้ว
มองไม่เห็นนะมือหนูบังหมดเลยลูก มือณดาบังหมดเลยลูก
Yes! Yes!
นี่ไงน้ำไหลแล้ว
ขอดื่มเลยขอดื่มเลย
อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ นาดากดใหม่เดี๋ยวแม่ลองกดอีกเองทีนึงก่อน นาดาหยุดแป๊บนึงลูกนาดาหยุดแป๊บนึง นี่ไงน้ำไหลแล้ว
แต่มันเป็นหยดๆแบบนี้มันเป็นหยดๆแต่ถ้าเอียงมันจะเกิด
ใช่ ตอนแรกมันไม่ค่อยไหลน้ำยังไม่ค่อยลงตอนนี้ลงแล้วนี่น้ำข้างบนปุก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  นี่ แต่ถ้าเราเอียงอ่ะมันก็จะไหลเยอะ ดื่มน้ำได้แล้วค่ะโอ้กลับมาจากโรงเรียนหิวน้ำใช่ไหมคะ ดื่มน้ำค่ะ ชื่นใจไหมคะ
พอแล้วแต่หนูต้องทำให้ที่ใส่แก้วให้มันจะได้เหมือนจริงหน่อย นี่ตรงนี้
อ๋อ
แต่มันว่าไม่เหมือน
อ้าว นี่ใครเนี่ยใครนั่งดูนกเนี่ย
ก็เหมียวเงินล่ะ
เป็นไป
น่าจะเข้าบ้านหนูมาแน่ๆ
แล้ว โอ้ยหิวน้ำ
เลย
หิวน้ำจังเลยหิวน้ำจังเลยอยาก
แมวน่าจะเข้าบ้านหนูมาแน่ๆเลยเพราะว่ามันโฟมติดจมูก
อ๋อ อ๋อเม็ดโฟมนะดาติดจมูกโอ้ยหิวน้ำจังเลย โอ้ยหิวน้ำจังเลยโอ้ยหิวน้ำ ขอกินน้ำให้ชื่นใจหน่อยนะ นี่น้ำนะดื่มแล้วนะ
ไม่เอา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  กระดื่มไปเถอะ
เดี๋ยวหาแก้วอ่ะ
วันหลังเราหาแก้วกระดาษ
หาแก้วเล็กๆอย่างเงี้ยมาใส่มาเปลี่ยนเพราะเนี้ยเป็นแก้วกระดาษเดี๋ยวมันก็เสียละ
อีกไม่กี่วันมันก็ขาดนะคะ
เป็นไงคะชอบไหมคะอันนี้เราไปซื้อมาเท่าไหร่คะลูก
หลายหลายพันเลย
หลายพันไม่ใช่ลูกซื้อมาเท่าไหร่คะจำได้ไหม
มันจะไม่ได้อะ
100 บาท
100 เย้100 เลยเหรอี
ม ถังน้ำที่กดน้ำตอนกดมีเสียง เหมือนของจริงเลย
ตาหนูจะดื่มแล้วอ่ะเอา
ดื่มน้ำอีกรอบนึง
หนูชอบอ่ะหนูอดใจไม่ไหววันนี้หนูก็อยากดื่มน้ำหลายๆวันเลย
เอาเลยลูก ดื่มน้ำเลยอ่ะ
ตามันจะหมดเร็ว เพราะว่าน้ำมันน้อย
ไม่น้อยหรอกอ่ะแล้วกดเร็วจะดูเอามือนู้นกดลูกมันบัง เอามือนู้นกดบัง โอ้โหน้ำไหล ไหลได้จริงด้วย ดื่มได้ยัง โอ้ต่อไปนี้นะดาก็มี ตู้กดน้ำส่วนตัวแล้ว ชื่นใจไหมคะ
ไม่ต้องไปนั่งดื่มที่ห้างใช่ไหมแต่ถ้าเกิดทานหมดเป็นยังไงอะนะเราก็จะอดดื่มนะ
ก็กด ก็ดื่มได้แต่แค่ไม่มีเสียง แต่น้ำมันก็ยังไหลอยู่เหมือนเดิมเลยลูกโอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะคะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะแม่
ค่ะ
มีน้ำค้างอยู่ด้วยเนี่ยเห็นเนี่ย
ก็ต้องค้างอยู่นั่นแหละ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ใช่ไหม ไปแล้วนะบ๊ายบายเพื่อนก่อนเร็ว
บ๊ายบา
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องณดานะคะ
ย โอเค
ณดามีอะไรใหม่ๆจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะบ๊ายบาย
เข้าไปในขึ้นตัวเลย ตั้งแต่นี้ไป กลับมาถึงโรงเรียนก็จะไม่หิวน้ำอีกต่อไปแล้ว ไปก่อน แต่ยังไงก็ใจไม่ไหวอะ